ครับประตูเจ็ดขาออกจะมีชานชาลาที่หนึ่งสอง แล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งสองนี่รถไฟทางไกลสายเหนือสาย ตะวันออก เฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ สายใต้รถไฟทางไกลไปสายใต้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น รถไฟสายเหนือสายอีสานเหมือนกันนะครับห้าหก หนึ่งสองห้าหก นี่ไปเหนืออีสานครับแล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง เจ็ดแปดไปทางใต้ นะครับอันนี้ที่ป้ายบอกทางเข้าประตูเจ็ด ข้างในก็จะมีแม่บ้าน เป็นเคาน์เตอร์นะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปผมไปดูอีกประตูหนึ่งก่อน ว่าเขา จำหน่ายตั๋ว ประตูหก ก็ สถานีจะแตกต่างกับหัวลำโพงเยอะมากนะครับ จะใกล้เคียงกันเหมือนเหมือนกับ สนามบิน นะครับเหมือนสนามบินดอนเมืองเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิ ก็จะเหมือนประตูเจ็ด นะครับ ชานชาลาหนึ่งสอง รถไฟทางไกลนะครับไปสายเหนืออีสาน เจ็ดแปดสายใต้ อันนี้ก็ห้าหกไปสายอีสานหนึ่งสองห้าหก ไปสายอีสานสิบเอ็ดสิบสองไปสายใต้เจ็ดแปดไปสายใต้ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
Passengers may use any side of the elevated
เข้ามาข้างใน แอร์เย็นมากครับสบาย
All the train is ready for service.
อันนี้ป้ายบอกเส้นทางตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อน เข้าประตูห้ามา ก็จะมีห้องน้ำฝั่งซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเป็นห้องน้ำชายหญิง แยกกันชัดเจน
ปลายทางเชียงใหม่ เราให้บริการแล้วที่ ชาลาหมายเลขหนึ่ง
เรามาเดินดูข้างใน ก่อนครับ หาอะไรกินตอนเที่ยง ตรงนี้จะเป็น ที่นั่งรอ ขึ้นเครื่องไอ้ขึ้น รถไฟนะครับ ห้องน้ำมีตลอดทาง ห้องน้ำเยอะใช้ได้นะครับ มันจะมีป้ายบอกทาง ชานชาลา ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ ใช้เส้นทางนะ ดูนักท่องเที่ยวจีน นี่ครับ มันจะมีป้ายบอก แล้วก็มี ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนที่นั่งรอเพื่อจะไปขึ้น รถไฟที่จะไปสถานที่ต่างๆนะครับมีป้ายข้างบน ชุมทางหาดใหญ่ยะลาตรัง เป็นขบวนรถ เร็วรถด่วนด่วนพิเศษ มีบอกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นประตูออกด้านหลัง ตรงข้ามกับที่เข้ามานะครับของสถานี รถไฟ อันนี้เป็นโมเดลจำลอง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เมื่อกี้ที่ผมเดินเข้ามาคือด้านหน้าของสถานี ตอนนี้ผมมาอยู่โมเดลซึ่งตั้งอยู่ส่วน ด้านหลัง ใกล้จะออกเป็นประตูด้านหลังของอีกฝั่งหนึ่งของ สถานีนะครับ นี่เป็นโมเดลจำลอง สถานี รถไฟ เรือ ชานชาลาสายสีแดงช่วงบางซื่อไปรังสิตนะครับ ก็จะเชื่อมต่อจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกไปวิภา ตัดเข้าไปที่ รังสิตนะครับ นี่ครับเป็นสถานี
โปรดทราบ
ประตูด้านออกอีกฝั่งด้านหลังของสถานีกลางบางซื่อ
ขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่ หนึ่ง ศูนย์ เก้าปลายทางเชียงใหม่ พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตู
พระมหาพิชัยราชรถ จำลองนะครับสวยงามมาก ตั้งอยู่ด้านหลังของทางเข้าสถานี รถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ กระทรวงพระมหาพิชัยราชรถกระทรวงคมนาคมได้นำไปแสดงในงานเอ็กโป แปดหก ณ เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาระหว่างวันที่ สอง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่มองมุมนี้จะไม่สะท้อนแสงจะสวยงามมาก โอ้โห วิจิตร งดงามมาก